เพื่อนๆ นี่คืออะไรคะ น้ำหอมค่ะ น้ำหอมเกรดพรีเมียมเลยนะคะ น้ำหอมติดรถยนต์นะคะ วันนี้ติ๊กมีเซ็ตน้ำหอมให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้ารับรถ Fortuner วันนี้ ขับรถหอมๆกลับบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวติ๊กพาติดให้ดูนะคะ สวยงามค่ะ เราใช้เป็นขานี้เนาะ
ใช่
ตรงนี้ถ้าแบตเตอรี่หมดเราสามารถเสียบชาร์จได้นะคะ หรือว่ามันจะมีตัว เสียบเข้าไปได้เลยหรือว่ามันต้องมีตัว
ใช่ตัวนั้นแหละเสียบเข้าไปได้เลย
อ๋อ ได้แล้ว ไฟไม่ขึ้น
กดค้าง
โอ้ย มาแล้ว เดี๋ยวเราติดตรง
อืม
อืม ไม่ได้อ่ะ
ข้างๆก็ได้ค่ะ
ข้างๆ
อ่าใช่นั่นแหละ
สวยงามไหมคะ น้ำหอมค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้ากลับไปเปลี่ยนกลิ่นนะคะที่บ้าน ซื้อรถกับติ๊กนะคะ ได้น้ำหอมเกรดพรีเมียมทุกคัน